สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุง Charoen เก้า Channel อีกแล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญด้วยนะครับ ครับลุงเจริญก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับ น่าจะเกือบเดือนแล้วนะครับเผลอๆก็เดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ วันนี้ก็เริ่มเริ่มมาลงใหม่นะครับอ่าเริ่มมาลงใหม่ห่างห่างไปนานนะครับ ลงแต่คลิป short คลิป short ก็ไม่ค่อยมีคนดูนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวลุงเจริญก็พาไปชมเลยเนาะพาไปชมการทำงานเลยเนาะ ชมเทคนิคการเชื่อมเหล็กบางนะครับ และเจียให้สวยงาม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พ่นสีเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ทดลองดูนะครับ เผื่อ เอฟ ซี จะได้เอาไปทำเป็นตัวอย่างบ้างนะครับ อ่าครับวันนี้ลุงเจริญก็จะมา สอนวิธีเชื่อมนะครับ เชื่อมเหล็กบางนะครับ ก็ไม่บางมากเท่าไหร่นะครับ ประมาณมิลสองนะครับ เทคนิคการเชื่อมก็คือนะครับ เชื่อมให้ เชื่อมที่จุดเดิมนะครับ ถ้าเราเชื่อมลามไปเรื่อยๆ มันจะทะลุนะครับ เราเชื่อมที่ ตำแหน่งเดิมจุดปลายตำแหน่งเดิมอ่ะมันจะแล้วมันก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็จับฉากให้ได้ก่อน จับฉากให้มันได้ก่อนนะครับ จับฉากเพื่อใกล้เคียงนะครับ อืม แล้วก็ ออกเหล็กค้ำเพื่อไม่ให้มันดึงนะครับ ถ้าเราออกเหล็กร้อนๆเนี่ยมันจะดึงเข้าหากันนะ แต้มแต้มสี่มุมให้ได้ก่อนนะครับเนี่ย แล้วก็แต้มเชื่อม เชื่อมที่เก่าเรื่อยๆนะครับ เชื่อมที่เก่าเรื่อยๆไปที่เก่า แล้วมันจะไหลไปเอง เราไม่ต้องใช้ลวดโป๊นะครับ หนามิลสองนี่ไม่ต้องใช้ลวดโป๊ครับ เชื่อมปลายที่เก่าเรื่อยๆ เหล็กบางก็เหมือนกันนะครับ เหล็กบางก็เชื่อมปลายที่เก่านั่นแหละ เชื่อมเชื่อมตรง ที่เก่าเรื่อยๆ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราไปเชื่อมที่เหล็กแผลใหม่เรื่อยๆ มันก็จะทะลุนะ ถ้ามือเราแรงไฟเหล็กมันก็จะโบเป็นรูเลยนะครับ อืม อ่า แต้มแต้มแต้มไปเรื่อยๆนะครับ อืม เทคนิคการเชื่อมนะครับ เชื่อมใหม่ๆต้องใจเย็นต้องตั้งสตินะครับ มี เอฟ ซี ถามมาหลายคนเขาบอกอยากจะเชื่อมเป็น อยากจะเชื่อมให้ชำนาญ วิธีชำนาญก็คือทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับทำซ้ำๆบ่อยๆนะ บางทีเราเป็นแล้วมาเชื่อมอีกทีเหมือนเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้แต้มมุมนะครับ แต้มลงข้างล่าง แต้มข้างบนลงข้างล่างนะครับ เพราะไม่ต้องการความแข็งแรงเท่าไหร่ แค่ให้ปิดรูนะครับ ให้ปิดรู เสร็จแล้วเราก็จะเจียนะครับ เอาใบเจียมาเจีย ถ้าจะเจียให้สวยต้องเจียเจียสองสองครั้งสามครั้งนะครับ ต้องเจียด้วยแผ่นกระดาษทรายซ้อนด้วยนะครับ เจียให้สวยมันสแตนเลสเลย แต่ว่ามันจะพ่นสีติดง่ายกว่านะครับ อันนี้เอาเหล็กดำเพราะว่าเราจะไปพ่นสีอบมันจะได้ติดนะครับ ธรรมดามันมี มีเหล็กกาวาไนท์อยู่นะครับ ถ้าเหล็กกาวาไนท์ เราพ่นสีไม่ไม่ค่อยติด เสร็จแล้วมันก็จะลอกนะครับ นานๆไป แต่นี่ดีนะครับ อ่าอันนี้เรา หลังจากเจียใบเจียไปแล้ว ทีนี้เราก็เจียใบกระดาษทรายนะครับ ใบกระดาษทรายซ้อน เบอร์แก่หน่อยเบอร์สัก สักแปดสิบหรือร้อยยี่สิบเนี่ยแหละครับ มันก็จะละเอียดกว่าใบเจียนะครับ ละเอียดกว่าใบเจีย เวลาทำสีมันอะไรมันจะสวยงามนะครับ เกิดความสวยงามขึ้นมา เป็นเนียน ทำเหล็กนี่ต้องใจเย็นๆนะครับถ้าใจเย็นถ้าทำประณีตหน่อยมันก็สวย เห็นช่างบางคนเขาก็ทำสวยนะครับ ช่างบางที่เขาทำสวยนะครับ ออกมาสวย บางคนก็ทำพอใช้ได้ เออ เห็นว่าเป็นเหล็กแล้วทำยังไงก็ได้เออ ถ้างานฝีมือ งานฝีมือต้องมีเครื่องมือที่ดีด้วยนะครับมีใบเจียอะไรดี แล้วก็มีเครื่องจงเครื่องเจีย เครื่องดัดเหล็ก เครื่องอะไรให้มันดี เขาบอกว่าช่างจะฝีมือดีต้องมีเครื่องมือที่ดีนะครับ อ่านี่ใบกระดาษทรายซ้อนเจียอีกทีนะครับนะ มันจะเรียบนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้สวยงามนะครับอืมอย่างนี้นะครับอืม ถ้าเราพ่นสีประกาศดี อ่าลุงเจริญจะลองพ่นสีดูนะครับ ลองพ่นดูเนาะอืม ลองพ่นดู อันนี้ถ้าแตกให้แห้งมันก็เงางามนะครับ เงางามขึ้นมา โอเคแล้วครับ ครับก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้ลุงเจริญด้วยนะครับ เพื่อให้ เป็นกำลังใจให้ลุงเจริญทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ